สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Puenkon So นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ต่างจังหวัดนะฮะทุกคนเรากลับบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะแล้วเราก็ไม่ลืมที่จะเอามาลืมไม่ได้นะมันติดตัวอยู่แล้วนะทุกคน iPhone สิบสอง Pro Max วันนี้เราจะมาลองโหมดถ่ายกลางคืนนะฮะซึ่งกลางคืนทั่วไปหลายคนอาจจะถ่ายแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคนเราก็เราจะมาถ่ายบนท้องฟ้ากันนะฮะแต่ท้องฟ้าในวันนี้เนี่ยก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร ก็จะมีไฟทางอยู่ด้วยอะไรด้วยนะทุกคนแล้วก็ไม่ได้อยู่แบบว่ามืดอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะข้างหลังก่อนเนี่ยให้ดูข้างหลัง ข้างหลังนี้นะก็จะมีความความมืดในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็มีแสงลอดเข้ามาบ้างอะไรบ้างนะทุกคนนี่ นี่คือกล้องดิจิตอลเนาะกล้องดิจิตอลปุ๊บมันก็จะไม่เห็นใดๆนะทุกคนนี่ก็จะเห็นเห็นปะมันจะมีความดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า เก๋ๆกรุบๆน่ารักกรุกกริกกรุกกริกกันนะฮะทุกคนเห็นไหมจริงๆแล้วเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะที่ต่างจังหวัดอ่ะมันเห็นอยู่แล้วดวงดาวอ่ะเราเห็นแต่อยู่ในกรุงเทพเราจะไม่เห็นนะทุกคนแล้วก็นี่นี่คือกล้องจริง กล้องที่แบบเป็นกล้องแบบกล้องจากจากกล้องจริงๆนะทุกคนแล้วนี่คือมือถือเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะว่าเราได้ภาพอย่างไรบ้างนะฮะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือแสงจริงเลยนะฮะเพราะเราปรับแบบออโต้นะฮะทุกคนนี่ถ้าเห็นอะไรข้างหลังก็คืออย่าทัก <laughs> อย่าหาทำเธอเออนะฮะเราไม่มีขาตั้งมาด้วยนะฮะไม่มีขาตั้ง iPhone มาด้วยนะฮะทุกคนเราจะให้ดูไปพร้อมๆกันนะฮะเนี่ยจริงๆเราเราถ่ายไว้ละรูปเนี้ยรูปนี้เราถ่ายตรงตรงร้านตรงนู้นนะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะแต่เราไม่อยากเอาเอารูปขึ้นเลยแล้วกลัวแบบคนไม่เชื่อไงนะฮะทุกคนเรามาถ่ายให้ดูกันอ่ะโอเค ดูกันกับ Night Mode นะฮะแล้วก็เป็นไฟล์แบบ ProRAW ด้วย Apple ProRAW นะฮะคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะทุกคนมารีวิวให้ดูว่าถ่ายได้จริงไหมนะฮะโอเคมาโอเค ตรงนี้เลยทุกคนเราก็จะเอาความความดาวตรงนี้เนาะแต่ดาวมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่ามันก็จะเห็นแสงฟงแสงไฟไรๆนะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้คือ Night Mode นะทุกคน คือพอเราเอากล้องจ่อคือมันสว่างเลยเว้ยดูดิ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันสว่างเลยอะเออ ทุกคนอาจจะเห็นภาพในนี้ไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวไว้เราเอาไฟล์รูปให้ดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวลองถ่ายนะ อันนี้ตั้งเป็น สาม วินะฮะทุกคน สาม วินะ Night Mode นะ เราต้องมือนิ่งที่สุดนะ อ่ะ เราดูไปพร้อมกันจ้ะปึ๊บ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 ภาพมันจะสั่นๆมะเฮ้ย ได้อยู่ นี่ขนาดแบบไม่มีขาตั้งกล้องนะ เราก็จะเห็นพวกแบบดาวอย่างเงี้ย เออ เราว่าดีนะ ดี แต่ภาพมันก็จะมี noise มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะถ่ายกลางคืนนะทุกคน เนี่ย จริงๆแล้วดูอย่างเงี้ย จะไม่เห็น เดี๋ยวเราเอาไฟขึ้นให้ละกันนะคะทุกคน หลังคลิปเนาะ เราลองถ่ายอีกอ่ะแนวนี้นะฮะ ไป เริ่ม ปึ๊บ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  โอเค โอเค อ่ะ นี่ได้นะ อันนี้คือจบหลังกล้องเลยนะทุกคนนี่คือหลังกล้องเลยนะทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าหลังกล้องจริงๆไม่ได้มีการแต่งใดๆเพิ่มนะฮะ อ่ะต้องเอาแสงลงมานิดนึงเพื่อเพื่อความสวยงามของภาพ ห้า สี่ สาม สอง อ่ะ ถ้าเราแสงลงก็จะได้เป็นประมาณนี้ ก็จะมีความดงความดาวเดี๋ยวเราเอาไฟล์ขึ้นให้ดูแล้วกันนะทุกคนตัดมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เราชอบมากตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารนะทุกคนเป็นร้านอาหารของคุณน้าที่เรารู้จักนะฮะแต่ก็อ๋อตอนนี้ก็คือเปิดไฟไว้ประดับประดาเผื่อใครมากินข้าวตอนคืนเนาะ นี่ฝั่งนี้เห็นไหมเธอดู เธอดูความ <laughs> เธอดูความแบบว่า night mode ของนางเห็นปะพอเอาปุ๊บคือสว่างเลยนะ สว่างเลยนะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะจ๊ะทุกคนตรงนี้ถ่ายสวยมาก I love มา ลองดูกัน อันนี้เราไม่มีขาตั้งกล้องด้วยนะ ห้า สี่ สาม สอง ไปเริ่ม จบปิดจ็อบเลยอ่ะ เนี่ยเราก็ไปปรับสเกลภาพนิดๆหน่อยๆแบบ เพราะว่าภาพมันเอียงไงเพราะเราถ่ายโดยที่เราไม่มีขาตั้งกล้องคิดสภาพถ้ามีขาตั้งกล้องจะสวยขนาดไหนนะแต่มันอาจจะมีน้อยนะทุกคน แต่ก็จะเห็นพวกดวงดาวเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะชื่นชอบเด้อ อ่ะอีกที เราจะได้มีภาพสวยๆไปให้ทุกคน เลิศ โอเคทุกคนก็เป็นว่าแค่นี้นะฮะเราก็ได้มาทำการทดลองให้ดูแล้วว่า Night Mode นะฮะเวลามาถ่ายต่างจังหวัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไฟล์ให้ละกันนะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เนาะปิดคลิปเลยละกันนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไฟล์ให้เดี๋ยวจะขึ้นไฟล์กำกับให้ว่าอันนี้ไฟล์ original และอันนี้ไฟล์ที่ไปเข้า Lightroom เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้า Lightroom ด้วยหนึ่ง match นะทุกคนโอเคไหมจะมีไฟล์ดิบแล้วก็ไฟล์ Lightroom ด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็ภาพที่ทุกคนได้เห็นกันนั้นคือถ่ายเป็นแบบไฟล์ Apple Pro RAW นั่นเองนะจ๊ะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย อย่าลืมดูรูปท้ายคลิปนะจ๊ะ